บ่พอนี่แล้ว จับหัวจับหัวได้แต่หนังถลอก <laughs> เขาใส่จนว่าหัวดำหัวลอยเบิดมาหอดเจะของจะกะ
เออ นั่น
ตาย
เจ้าต้องเอามือแรก
นะ
ซื้อรถต้องซื้อรถมือแรก
ไปจังไหนแล้วก็มื้อแรกก็รุ่นซ้ำข่อยกับไฟสิไปเอาเนาะรุ่นซ้ำพระถาดกับซ้ำบักพร้าว <laughs> อรนอนางเอ๋ยจึกจึกจึกนะคะ
เนาะ เตือดเตือด นี่บ้าของแท้พี่น้อง
นะคะบ้าของแท้นะคะมอแมนผู้ขาบ้าอีหลีนะคะผู้ขาผู้ขาเกินร้อย
เอาเว้า เว้าจังเว้านี่ได้ไหมเลยสมอ
อ่ะก็ยังว่าก็ยังว่าข่อยได้ผัวมือสองจะบ่เข้าใจบ่
ลบในหาหนึ่งกำลังมา
โอ้ย
หาหนึ่งกำลังมาแล้ววันนี้
เออหาหา
เออเออ
รถทะเบียนหาหนึ่งกำลังมา
เอารถหาหนึ่งกำลังมาว่าสั้นเอาลบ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 พี่น้องลบ
อากดกำลังหาหนึ่งกำลังมาไปแล้วลบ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  ลบหาหนึ่ง
ลบหาหนึ่ง
ชุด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 นะคะ
อ่าโดนโดน
เอานะคะเตรียมพร้อม
โดนโดนกับพ่อกันเที่ยหนึ่ง
เทื่อหนึ่ง
โตกแต่เรื่องเกกินดาคือสวยแท้งามแท้
นกตึง บ่ได้พ่อของจักเทีย
มันเลยงาม
มันเลยงาม
โอ้ อันนี้บ้าต่อบ้าเจอกันได้อพี่น้อง
อันนี้พาต่อบ้าเจอกันอ้าวนะคะ ตอนนี้นะคะ สายทหารมาค่ะ นะคะ
เดี๋ยวเว้าอันเนื่อนไปซะก่อน
บ่อ่อนอื่นไปสักก่อน
คนสีนี้จากกันเว้าเลขเร็วเออ
บ่ อ้าวนะคะเมื่อนี้นะคะ เพิ่นบวงสรวงอยู่ในนี้นะคะ เพิ่นได้สิบห้า
เอาเจ้าบอกเลขมองนี่ก้อนบอก
เอาบอกเลขบางนี้ก่อนบ่
ตี
เอาแล้วสิให้ข่อยเว้าอีหยังเนาะบัดทีนี้
เอา
ให้ข่อยบ้าก่อนพี่น้อง
ก็ขึ้นฮอด FC เจ้าก็ขึ้น
เดี๋ยว คิดฮอด FC ถ้าผู้ใดคิดฮอดผู้ขาไผสิเอาสายทหารมีทั้งใบดำใบเขียวใบแลใบแดง
เอา หาหนึ่งกลับมาอย่างอีก
อันนังหาหนึ่งจะได้จะเดี๋ยวนี้มากลับมาดูดหนึ่งหากลับหนึ่ง
เออ ห้าหนึ่งให้กลับหนึ่ง
บังหันหาหนึ่ง
เออ
ห้า
เลยกลับมาหนึ่งหา
กลับหนึ่งหา โอ้คนขับรถกับบ้าคือผู้ขาอยู่ไกลคนบ้าใช่ไหม
หาหนึ่งไปแล้ว
เออ
อืม
หาหนึ่งกลับมาอีก
กลับมาอีกกลับหนึ่งหาครับเพราะฉะนั้น
ว้าดมือนี่คือคักแถบานนี่แก
ป้าที่โทษนะคะ นะคะ
มี FC ถามหาอยู่
เออ นั่น
แม่น
ว่าอั่นตามเจ๊จินดาให้แน่ว่าซั่นเอาสิไปตามไสน้อบาดคือบ่อยู่หม้องเก่าว่าซั่น
ละ
บ่อยู่หมองเก้าไปไปตามป่าตามดงไปไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
พี่น้องนะคะ
ไปก็ยังรถไถโอ่งนี่บ่
ไปเรื่อยๆ ฮะ
ไปก็ยังรถไถโอ่งนี่บ่
แมนไปคือรถขายองค์นี่นะคะ พี่น้องนะคะตามบ่มีจุดมุ่งหมายนะคะ
เอาได้ตัวเลขไปบาทนี่
อ้าวนะคะเมื่อนี้นะคะ ผู้ใดมักกระจัดนะคะ คัดกับจัดคือเก่านะคะเพราะว่าวันที่หนึ่งมิถุนาที่จะถึงนี้นะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ พร้อมที่จะติวเข้มเลยนะคะ พร้อมที่จะติวเข้มเลยนะคะ ผู้ใดจะเข้าห้องสอบนะคะ วันที่หนึ่งนะคะ ขอบอกเลยสายทหารตอนนี้นะคะ ขอบคุณต้องสายทหารนะคะที่
มีมาจากใบก็
มีมาสองใบ
สายทหารน่ะ
แมน
เออ เอาออกมาออกมา
เอาออกมา สายทหารนะคะ
มันค่อยสิ มีหลักฐานดี
มีหลักฐานนะคะ
มาใบสีใดแน่เจ๊
ใบสีแดง
กับใบ
ใบสีแดงกับสีเขียว
อืม
อันนี้ใบสีแดงนะคะมาศูนย์
อู้มันคือเลี่ยมแท้ล่ะ
มันเหลี่ยมตาเนาะเอา
เขียนเขียน
เขียนเอา
เขียนใส่ใส่
ใบสีแดง
อืม
ใบสีแดงสายทหารวันที่หนึ่งมิถุนาวิ่งศูนย์สิบล้าน
อืม แมน
มาล้านเปอร์เซ็นต์
ในวงเล็บไว้พร้อม
มาล้านเปอร์เซ็นต์
ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์
แมนนะคะ
โชคดีจงเป็นของท่านครับ
แมนนะคะ จัดไปอันนี้คือสายทหารผู้ขานำมาสารเดให้เบิ่งนะคะ เรื่องสารอันนี้บอกเจ๊จิดา
ใบแดง ใบแดงคือมาหยังก็
มัก ศูนย์
มาศูนย์สิบล้านบ่
แมนศูนย์สิบล้าน
สิบล้านเปอร์เซ็นต์
บ่แม่นสิบล้านแล้วก็
แล้วก็ใบสีเขียว
ล้าน
ใบสีเขียวเขียนว่า สายทหารหนึ่งมิถุนาวิ่งเก้าห้าสิบล้าน
อืม
เก้ามาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์
จัดไปพี่น้อง
โชคดีจงเป็นของท่าน
เอาสายเขียวบ่
สายเขียว
สาย
อันนี้
สาย
เขียวครับผม
ใบแดงใบใบเขียวบ่
ทหาร
วิ่งเก้า
วันนี้
แมน
ครับอ่าสายเขียวในวิ่งเก้าห้าสิบล้าน
วิ่งเก้าห้าสิบล้าน
สายเขียว
นี่แหละสีเขียวมีสำนีคือสายทหาร ต้องขอบคุณสายทหารที่ให้ผู้ขาสารเรมานะคะ
วิ่งเก้า
มาเว้าสู่กันฟังนะคะ
สิบล้าน
เอานะคะ <coughs> รอบนี้นะคะ อาจารย์ใดอาจารย์ใดนะคะ
ใส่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 เขียวให้ข่อยเบิ่งไม้เนี่ย
นี่เขียวเขียว
ข่อยเขียนบ่ทัน
นี่เขียวเขียวเขียวนี่เห็นไหม
มาหาสิบล้านบ่มันสิบล้านเด้
มาห้าสิบล้านเก้ามาแน่
อืม
อืม
มา
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบล้าน
สิบอืมห้าสิบล้านมาแน่
อืม
วิ่งเก้า
เก้า มาเนี่ย
ครับห้าสิบล้าน
นี่ล่ะ
มีแต่เก้าซื้อๆไก่บ่มีเนาะวิ่งเก้า
นี่เลยนะคะ
เออนี่สายเขียวสายสายแดงใบแดงเด้
สายเขียว
ใบแดง
จักล้าน
ใบแดงจักล้านเนาะบัดที่นี่ นี่สิบล้าน
เออใบแดงสิบล้าน
สิบล้าน สายเขียวมาหาสิบล้าน
มา ล้านเปอร์เซ็นต์
นี่เลยนะคะ อันนี้คือสาย
เออนี่
เอา
ถูกบ่
ทหารนะคะ
โชว์โชว์ถูกต้อง
อืม
นะคะ ถูกต้องเลยนะคะ แล้วนะคะจิว่าสุฟังนะคะ เด็กน้อยนะคะ อยู่ในป่านะคะ บอกเลขถือคักเคียงนะคะ เด็กน้อยประมาณซ้ำนี่นะคะ เพิ่นบอกเลขอัน
บอก
โมแม่นเลขซื้อได้หรือบอกเลขอัน
เรียกอัน
คนเขาผ้าบอกเลขเด่นเลขหยัง
เออ แม่นเด็กน้อยอีหยังจะมาว่าหูจักบอกฮอดเลขอันแม่พี่น้องเอ้ยนะคะ ถามมาลาผู้ใดมาบอกเลขบักลา อันปูนาเท่าๆเพิ่นว่าเนี่ยค่ะมาบอกโอดมันว่า เด็กน้อยผู้ชายนะว่า
อืม ครับ
เออ มาบอกโอดนาเท่าๆแบบใดเพิ่นใส่ผ้าขาวมาออกมาจากวัดนี่ บอกว่าโอดอยากได้ของเล่นคือรถตักดินนะคะ กับรถแมคโคร
อืม
อืม
ให้เอาเลขไปบอกเขา เขาซื้อถึกแล้วก็เขาเสียเอารถแมคโครมาให้โอดเล่น
ครับ
เพิ่นบอกตัวไหนแล้ว ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
อืม
เลขเด็กน้อยบอก
เด็กเล็กนิดหน่อยบอก อันนี้คือน้ำน้ำมาแบบว่า
สายสายทหารว่าหันก็มีศูนย์กับเก้าคือกันเด้
แมน
มันมาน้ำกันเลยบ่
มาเด็กน้อยว่า
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เด็กบอก
แมนเด็ก
ครับ
อืม
น้อยบอก
มาทั้งสองตัวเลยสายทหารกับมีศูนย์มี
เก้าสี่
แมนมีซ้ำ
เก้าเนาะ
เอา
นี่
ครับเอาคัก
งวดบางแล้ว
เขียน
ละบัน
นี่บอกเก้าสามศูนย์
เขียนมุนอุ้ยปุ้ยจะเบิ่งดู
มนอุ้ยปุ้ยพี่น้อง
อ่ะ
บ่มุนดอกพ่อสิ
นี่เลย
โชว์ตัวเลข
เข้าใจดอก
จับนิ่ง ๆ เลย
อืม
เดี๋ยวมาขอยสิยับกล้องใส่เองเจ้าจะเฮ็ดเอ็นไปทั่วเลยตรงตรง
ยับมาเจ้า
ตรงตรงๆหน่อย
มันเอ็นพอดบ่
เออเอาเอาพี่น้องแคปหน้าจอเลยนะครับ สายทหารสายทหารสายหยังระบาด
เด็กน้อยบอกเลขเด็กน้อยบอก
เล็กน้อยบอก
เลขเด็กน้อยบอกข้างล่างศูนย์เก้าสี่
เล็กน้อยน้องน้องโอ๊ต
อืม
เลขวิ่ง
ศูนย์เก้าสี่
สายทหารวิ่งเก้ามาห้าสิบล้าน
แคปและสู้มึงครับ
เปอร์เซ็นต์สายแดงใบแดงนี่ยังบัด
เอากระใบแดงมาศูนย์สิบล้าน
อ๋อ
ใบเขียวนี่มาเก้า
ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์
อ๋อเอา
ก็ตัวเดียวกันครับกับนายน้องเด็กโอ๊ตนี่เนาะ
อืม
อืมเลขน้องโอดมาทั้งศูนย์ทั้งเก้าพี่น้อง
อืม
ครับ
งวดมึงแล้วบอกสามตัวนังเลย
ติดซีตัวเดียว
จ้ะ
อืม
เก้าสามศูนย์เนาะ
ถูกหมดเลย
ถูกไปเลย
โอ้
ได้แต่กินหมูกระทะกับเงินพุละร้อย
นี่คือชุดเต็มนะครับทั้งสายแดงสายเขียว
อืม
และก็เลขน้องโอดอยู่ในนี่ทั้งหมดเลยนะครับ มีเก้ามีศูนย์มีสี่เลขน้องโอด
อ่างวดนี้ก็ขอให้ได้กินหมูกระทะอีกเนาะ
ครับ
สาธุค่ะ
อืมครับ
อ้าวนะคะ
เอา
ถ้ามากกระจัดนะคะ คัดกระจัดคือเก่านะคะ แต่ว่าฝันกินลาบซีนลาบกล้วยลาบงวดลาบสร้างลาบมากับบ่ได้ห้ามฝันวันนี้นะคะ อาจารย์ล็อกจะลงนะคะ
อ้าว ขอบคุณเจ๊
อ้าวนะคะ
อ่ะ
จินดาจ้า
อ้าวนะคะ อาจารย์ล็อกจะลงนะคะ
จ้า
ครับ
ประมูลนะคะ เลขอาจารย์รถ
เอามีอาจารย์ลอกน้ำบ่
เอามีมีเลขประมูลอีกบ่
นี่เลยเลขเกี่ยวกับอาจารย์ล็อกเดี๋ยว
เอา
เฮ้อ
เดี๋ยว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 
เอาอาจารย์ล็อกเอาเมืองน้ำแน่สัน
เอา เบิ่งไม่สันพ่วมสิสวัสดีล่าแล้วแล้ว
อืม ล่าละบ่
บ่คันเจ้ามีอหย่างมาฝากเอามา
บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลขอาจารย์ล็อก
สวัสสิได้พ่อกันตัว หาตัวยากขึ้นยังนี่เจ๊จินดาน่ะ
เลขอาจารย์ล็อกนะคะ มหาสารคามนะคะนะคะ สัญจรนะคะ มีนะคะสิบสามตำบลนะคะสิบสามอำเภอบ่นี่
โอ้
สิบสามอำเภอ
เอาเจ้าเอาห้องข่อยทราบทันไป
เออมา
เออ
นะคะ แล้วก็มีหอดหาสิบเอ็ดผมมีหอดสี่สิบเอ็ดพุ่นน่ะ มีหาหกพุ่นน่ะตายจะเล่น
อยู่ใส่ไหลให้ห้า
นี่ฮะ
อืมทะเบียนรถกันหนึ่ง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 
เอา
หาเพิ่นได้แล้ว
นี่เจ้าเบิ้งของข่อยสิบ่ไข่ก็บ่
โอ้คืออยู่สนั่นจังซี่ละจังซี่ละนะคะ
เออ
พี่น้องนะคะ เบิ้งแน่ตรงกับเลขประทัดปอ
อ่ะ
ตรงคัก
เจ้าคือว่าอ่าน
อายุอาอายุผู้อัน
อ่านมาแต่ที่แรกนะ
อันนี้นะคะมีสิบสามอำเภอนะคะหนึ่งร้อยสามสิบสามตำบลนะคะ อันนี้นะคะโมบานนะคะหนึ่งหนึ่งแปดสี่ศูนย์นะคะโมบาน
เนี่ยศูนย์สี่
แปดศูนย์สี่นะคะโอ้ตายเห็นหงคักเนาะรหัสจังหวัดนะคะสี่สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะพี่น้องเออนะคะ รหัสโทรศัพท์นะคะศูนย์สี่สามนะคะ อันดับ สี่สิบเอ็ดพุนนะผู้ว่าคนที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ
นั่นหาหนึ่ง
หาหนึ่ง
เออ
มองย่าในรถกระบะกลับไปหาสิบหาหนึ่ง
เออ
อืม
แม่น
เจ้า
หนึ่งห้า
อันหนึ่ง
กลับมาเฮ็ดหยัง
หนึ่งห้า
กลับหากลับหนึ่งหาว่า
หนึ่งห้า
เออ
สันนะ
เออ เอาบาทนี่
นะคะบาทที่นี่นะคะ อายุนะคะ
รับตำแหน่งรับตำแหน่ง
เจ้าฮอดนี้ เจ้ามาต่อมาเออ
ฮอตนี้นะคะ
รับตำแหน่งปี
รับตำแหน่งนะคะ 2,563 นะคะ อายุ 56 ปีนะคะ เกิดพศ 2510 นะคะ ทะเบียนรถ 11111 นะคะ
อืม
เออ
เอายกขึ้นมาเนี่ย
เออ
บ่บาทนี่
ฮะ
เอายกขึ้นให้มั่งนะ
อันนี้คือข้อมูล
ให้แคปจักบาทนะ
อันนี้คือข้อมูล
อัน
มหาสารคามห้ามฝัน
อยู่ในนี่ล่ะแม่นบ่เจ๊
อยู่ในนี่แหละนะคะ
แต่ว่าเจ้ามักตัวใดอยู่ในนั้น
ว้าย
ฮะ เจ้าเจ้าคิดว่า
ก็มักสองตัว
ใส่เจ้ามักหยัง
ห้าสิบเอ็ดกับสิบสี่
โอ้
มักบ่คือหมู่
เออเอา
ก็มักหน่อยๆแคนๆ
คิดว่ามันสิอยู่ในนี่ล่ะ
คิดว่ามันสิอยู่ในนี่ล่ะ
ใส่ก็ตัวมักสี่ไหมดู
เขาสิล็อกอยู่ในนี่ล่ะ
มักห้าสิบเอ็ดกับสิบสี่
อืม
มักห้าหาหนึ่ง
มักหาหนึ่ง
กับหนึ่งสี่
กับหนึ่งสี่
จัดหนักได้บ่
นะ จัดหนัก จัดเต็มชุดขายผัวซึกผัวข่อยขายบ่ได้
ชุดขายผัว
ชุดขายผัวซื้อหาหนึ่งกับสิบสี่
อืม
เอา
อ่าโอเค
อ่ะ
เจ๊จินดา
โอเคค่ะ
นะคะ เอานะคะ ในคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่มีเสียเวลามาเบิ่งพี่บาขอให้สกๆมันๆนะคะ ขอให้ติวเข้มแล้วก็ติวผ่านเข้าห้องสอบกันผ่านกันทุกคนนะคะรำรำรวยๆนะคะ ตัวใดเพิ่นสิลอกก็ให้เพิ่นลอกไปนะคะ ขอให้เฮาซื้อตัวใดที่เฮาซื้อแล้วก็ให้เฮาถือกับพ่อแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ เออนะคะ ในคลิปนี้ก็รวยๆเฮงๆปังๆค่ะสวัสดีนะคะที่
อ่าขอบคุณเจจินดาหลายๆครับผม
สวัสดีคร
นะคะ
สวัสดีครับ
ับ
นะคะบ๊ายบายอ่ะ